พ่อมดน้อยข้ามมิติตอนที่สามสิบหก เมื่อคืนอยู่ๆก็หลับไป ดำรงคิดอยู่ว่า ก่อนที่ตัวเองจะหลับไปเวโชตอนนั้นน่ากลัวมาก แม้ตอนนี้ เขายังดูเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ในความรู้สึก มันเปลี่ยนไป ดำรงไม่อยากอยู่ใกล้เวโช เด็กๆไปกันหมดแล้ว คุณอยากออกไปข้างนอกกับผมไหม ไม่ละ ผมอยากอยู่บ้านมากกว่า แต่คุณไม่ได้ออกไปไหนนานแล้วนะ สุขภาพผมไม่ค่อยแข็งแรง ผมไม่อยากออกไปไหนจริงๆถ้าอย่างนั้น ผมออกไปเองเดี๋ยวผมจะให้สุริยะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณ ดำรงพยักหน้าช้าๆเพราะอยู่กับสุริยะน่าจะดีกว่า ตอนนี้รู้สึกว่า ไม่อยากอยู่ใกล้เวโชเลย เมื่อเวโชไป สุริยะก็มา ทำไมสุริยะเองก็ดูแปลกๆคุณตา ผลไม้ครับ ขอบใจนะสุริยะ ช่วงนี้ ไปที่เหมืองกับน้องบ้างหรือเปล่า เหมืองของอเล็กเหรอครับ ผมไม่เคยไป ไม่เคยไป และไม่เคยชวนก็แสดงว่าไม่อยากให้ไปอเล็กคงมีเหตุผล แล้วเวโชล่ะ ช่วงนี้เขาดูแปลกๆสุริยะสังเกตบ้างไหม ไม่นี่ครับเขาก็ปกติดี ผมรู้สึกว่าเขาดีกับคุณตามาก อืม เขาดีกับตาก็จริงแต่เขาดีกับเราและนีโอหรือเปล่า ดีมากเลยครับ เขาดีกับพวกเรามาก แววตาของสุริยะดูเหม่อๆลอยๆเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเอง สุริยะเป็นอะไร หรือว่าเขาคิดมากไปเอง สุริยะ เราไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า ไม่ครับ ผมสบายดีคุณตาอย่าห่วงเลยครับ อืม ถ้าอย่างนั้นมีอะไรก็ไปทำเถอะตาจะงีบสักหน่อยไม่ต้องห่วงตาหรอก ครับ ทางนีโอไม่รู้ว่าช่วงนี้ตัวเองรู้สึกเป็นอะไรถึงได้เป็นห่วงตานัก แทบไม่อยากมาหาอเล็กที่เหมืองเลย แต่ก็ต้องมา แต่ถ้าไม่มาก็จะเป็นเหตุผลให้ทะเลาะกับอเล็กอีกอเล็กที่รู้สึกว่านีโอนิ่งเงียบไป ที่บ้านมีอะไรเหรอหรือว่า คุณสุดา มาขโมยของอีกแล้ว ไม่ใช่หรอก ถ้าไม่ใช่เรื่องนั้นแล้วเรื่องอะไร พูดกับฉันตรงๆก็ได้ ได้จริงๆเหรอ นายจะไม่ โกรธฉันหรอกนะ ทำไมต้องโกรธด้วย คือฉัน รู้สึกเป็นห่วงคุณตา ช่วงนี้ อยากอยู่ดูแลคุณตาจะได้ไหม ได้สิ จริงเหรอ ไม่จริงหรอก ใจอเล็ก อยากให้เนโออยู่กับเขา ทุกชั่วโมงทุกเวลา ที่พูดไปอย่างนั้น เพราะตัวเอง ก็ไม่อยากให้เนโอเสียใจ งั้นฉันกลับนะ ไปค่ำๆแล้วกัน พรุ่งนี้เขาอยู่เป็นเพื่อนคุณตา อ๋อ แบบนั้นก็ได้ อนุญาตแล้วก็แล้วกัน ขอแค่ไม่มีปัญหากับอเล็กก็พอ พรุ่งนี้ก็ได้ แต่สำหรับเซมินแล้ว คงไม่ได้ รายนั้นต้องมาทุกวัน แล้วก็ต้องมา แม้จะซ้ำใจ นั่นมันก็เรื่องของนิโอ ฉันทำเหมือนเขาได้สักที่ไหนเล่า พวกนายก็วางใจเถอะ ฉันจะมาให้พวกนายเห็นหน้าทุกวัน จนกว่าพวกนายจะเบื่อฉันเลยแหละ ไม่มีทาง ใช่ พวกเราไม่มีทางเบื่อหรอก ดอมและธาดาเข้าขากันดีมาก ให้ตาย แบบนี้ดีหรือไม่ดีกัน แต่มันก็น่าจะดีแหละ เซมินให้กำลังใจตัวเอง แต่กำลังใจมันก็หดหายไปทันที เมื่อแขไขมา คุณหนูบ้านรวย คนที่ตามอเล็ก แต่ตอนนี้ อเล็กคงไม่สนใจแล้ว แต่แบนเข็มมาหาดอมและธาดา เจ้าของเมืองทองร่วมกับอเล็ก เธอฉลาดมาก แต่มาผิดที่ เซมิน ถึงกับกอดอกมอง เธอที่คุยฉอเลาะ กับดอมและธาดา มองสองคนที่ให้การต้อนรับเธอเป็นอย่างดี ในสายตาของเซมิน เธออาจเป็นศัตรู แต่ในสายตาของดอมและธาดา เธอคือลูกค้า หลังจากคุยกันไม่นาน ดอมก็จะไปเซ็นสัญญากับเธอ ทำให้เซมินถึงกับควันออกหูด้วยความหึงหวง เพราะไม่รู้ว่า ทำไมดอมต้องไปกับเธอ โชคดีที่ธาดาห้ามไว้ทัน เซมินหันมามองค้อน ปล่อยฉันนะ ไม่เห็นหรอว่าสองคนนั้นไปด้วยกันแล้ว เขาไปตกลงเรื่องธุรกิจกัน เชื่อก็โง่เต็มที ไปกันสองคน ไม่สิ สองต่อสองแบบนั้น คุยเรื่องธุรกิจอะไรกัน ฉันไม่เชื่อหรอก หึงไม่เข้าท่า กับฉันจะหึงแบบนี้ไหม รู้งี้ไปแทนให้ดอมก็ดี ไม่ต้องมาพูดเลย พวกนายก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ เซมิน เซมินที่หึงหวงโดยไม่ฟังอะไร ถูกจับตามองโดยไม่รู้ตัว เวโชที่จับตามองอยู่ อาจจะใช้ตอนนี้ให้เซมินเป็นตัวช่วย เอาศิลามาครอบครอง แบบนี้สิดี อารมณ์แบบนี้ง่ายต่อการควบคุม โดยที่ไม่รู้ว่าทางนิโอก็รู้สึกถึงเวโชได้เช่นกัน มาแล้ว ตามมาถึงนี่ เป้าหมายของนายคือฉันสินะ นายต้องการอะไรจากฉันกันแน่ หรือจะเป็นศิลา ถ้าฉันเดาถูก ก็แสดงว่า นายคือพ่อมด ที่ข้ามเวลามาเหมือนฉันสินะ นีโอ เป็นอะไรเหรอ ทำไมนั่งพึมพำคนเดียว อเล็ก ถ้าฉันขออยู่ที่บ้านหลายวันสักหน่อย นายคงไม่ว่านะ ไม่ว่าหรอก แต่ต้องมาหาฉันบ้าง สักนิดก็ยังดี อย่างน้อยๆก็มาส่งอาหารให้ฉัน ได้สิ ขอบใจนะ ขอบใจอย่างเดียวไม่พอหรอก อเล็กต้องการมากกว่านั้น นานแล้วที่พวกเขาไม่ได้มีอะไรกัน แต่นีโอ ก็ปฏิเสธ เพราะกลางวันแสกๆจะทำอะไรแบบนั้นคงไม่เหมาะสม ข้างนอกก็ยังมีเซมิน เพื่อนของเขา มันไม่เหมาะสมนัก อเล็กหงุดหงิดมาก ไม่แค่หงุดหงิดยังงุนง่านอีกด้วย เมื่อความใคร่มันเกิดขึ้น มันก็ทำให้เขายิ่งหงุดหงิด พอคิดว่าจะได้ ขอโทษนะเล็ก งั้นก็ ออกไปเถอะ ฉันอยากอยู่คนเดียว โกรธแล้ว อเล็กโกรธแล้ว ช่างเถอะ แบบนี้ก็ดี ดีกว่าทำอะไรที่ไม่ควรทำ อเล็กที่หงุดหงิด เขารู้สึกว่านีโอเปลี่ยนไป ไม่เหมือนเดิม ความสัมพันธ์ของเขาลดลง ดำรงก็ไม่ใช่ตาแท้ๆ ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรเลย แค่ลูกสาวของดำรงเป็นแม่ของสุริยะและก็อาทาน ไม่ใช่แม่ของนีโอ นีโอเกิดจากผู้หญิงคนอื่น แค่มีพ่อคนเดียวกัน ทำไมถึงผูกพันกันมากขนาดนี้ คิดคิดแล้ว เขาก็ยิ่งน้อยใจ แต่คนที่น้อยใจกว่าและหงุดหงิดกว่าก็คือเซมิน นีโอหนีไม่พ้น ต้องมาเห็นสีหน้าของเซมินที่บูดบึ้ง บอกบุญไม่รับ คนทำให้อารมณ์เสียก็ไม่อยู่ คนก่อนหน้านี้ก็ชิ่งหนีไปแล้ว มันน่าโมโหไหมล่ะ ก็น่าอยู่หรอก ไปกับผู้หญิงก็ต้องหึงอยู่แล้ว แต่ช่วยมีเหตุผลหน่อยได้ไหม เขาไปคุยเรื่องธุรกิจ ฉันก็รู้ แต่ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะหึงหวงไม่ใช่เหรอ นายทาดาก็อีกคน เห็นไหมล่ะ มีแต่คนหลบหน้าฉัน ก็มัวแต่บ่นๆอยู่เนี่ย ใครอยากจะอยู่ใกล้เรา นีโอ นายก็เบื่อฉันเหรอ ไม่ได้เบื่อ เพียงแต่คิดว่ามันน่าหงุดหงิดนิดหน่อยอะอเล็กก็โกรธฉันเหมือนกัน โกรธเรื่องอะไร คู่นายไม่เห็นมีอะไรเลย มีแต่คู่ของฉันนะที่มีปัญหา อเล็กขี้หึงมาก แต่ดูเหมือนว่าจะสูสีมากับนายเลยนะ ความขี้หึงเนี่ย ฉันไม่ได้หึงซะหน่อย เซมินยังกล้าปฏิเสธอีกว่าไม่ได้หึง หึงขนาดตอนนี้ใครก็เข้าหน้าไม่ติดแล้ว ยังว่าไม่หึงอีก ใจเย็นๆ หายใจเข้าลึกๆ โอเค ฉันจะพยายาม แต่ว่ามันทำใจไม่ได้จริงๆ งั้นก็ตามไปดู ตามไปเหรอ ไม่ดีกว่า เกิดเขานอกใจฉันจริงๆ ฉันกลัวว่าจะทำใจไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องทำใจ อันนี้ก็ไม่ได้ อันนั้นก็ไม่เอา งั้นก็ต้องทำใจแล้ว ทำไม่ได้หรอก ถ้าอย่างนั้นก็จัดการทีละคน เริ่มที่ทาดาก่อน ตามทาดาไป จัดการอะไร เขาหนีฉันตามไปดูคนงานแล้ว ก็ตามไปพูดกับเขาสิ คุยกันให้เข้าใจ ว่านายคิดไปเอง ขอโทษเขาซะ เออ ไปสิ โอเค เซมินตามไปแล้ว ตามไปเคลียร์กับทาดา เมื่อแนะนำคนอื่นได้ ตัวเองก็ต้องทำได้เหมือนกัน นิโอกลับเข้ามาในห้องทำงาน ยังเห็นอเล็กนั่งเครียดอยู่บนโต๊ะทำงานที่เดิม อเล็ก ยังอยู่เหรอ คิดว่ากลับไปแล้ว จะกลับได้ไง นายบอกว่าให้ฉันกลับตอนเย็นไม่ใช่เหรอ ยังไงฉันก็ต้องอยู่กับนาย ไม่ต้องแล้วก็ได้ อเล็ก ฉันขอโทษนะ นายอย่าโกรธฉันได้ไหม นิโอพูดพร้อมกับเดินมานั่งตักอเล็ก อเล็กถึงกับอึ้งนิดหน่อย นีโอไม่เคยทำแบบนี้ เขารีบโอบเอวบาง นายชอบไหม ที่ฉันทำแบบนี้ ชอบสิ เรื่องที่ฉันขัดใจนาย ยกโทษให้ได้ไหม ได้ ต้องได้แน่ ถ้านีโอจะนั่งตักฉันแบบนี้ ไปถึงตอนเย็น ฮะ ถึงตอนเย็นเลยเหรอ ถ้าแบบนั้น นายก็คงเมื่อยแย่ ไม่เมื่อย ฉันชอบ ชอบมากเลย อเล็กพูดพร้อมกับ จูบปากเล็กๆที่เย้ายวน อุ๊ยอเล็ก เดี๋ยวใครมาเห็นเข้า แค่จูบก็ไม่ได้เหรอ ห้ามแม้กระทั่งจูบ ไอ้ได้มันก็ได้หรอกนะ แต่ว่าถ้าใครเข้ามาเห็น ไม่มีใครเข้ามาหรอก ฉันบอกดอมกับทาดาแล้ว สองคนนั่นอาจจะไม่เข้ามา แต่ถ้าเป็นเซมินล่ะ ก็คงไม่เข้ามาเหมือนกัน สองคนนั่น ก็ต้องอยู่กับเซมิน คงไม่ปล่อยให้มายุ่งกับพวกเราหรอก นายนี่รู้ไปหมดเลยนะ ก็ต้องรู้สิ คนรักกัน เขาก็อยากอยู่ด้วยกัน เรื่องนี้ฉันเข้าใจ ขอแค่นายไม่โกรธฉันก็พอ ไม่โกรธแล้ว แค่น้อยใจ น้อยใจก็ไม่ได้ อืม ไม่น้อยใจก็ได้ ไม่น้อยใจก็ได้ อเล็กขโมยจูบอีกหลายๆที แค่นี้ก็ไม่น้อยใจแล้ว